ขอบคุณพี่น้องผู้อุดหนุน ขอบคุณพี่น้องผู้เมตตาสงสาร สองตายาย ผู้ทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจ ให้กับสิ่งที่เฮ็ดที่ทำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ยายปลายฟ้าพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟังมื้อเช้า เอฟ ซี ครับผมก็เป็นพี่น้องลูกค้านี่ละครับ เพิ่นสิซื้อหญ้านำเฮา
ค่ะ
เพิ่นโทรมาส่งพลังบวกให้พะนาวะ
อืม
ยายปลายฟ้าตื้นตันหลายจนน้ำตาหงหน่วยพี่น้องเอ้ยครับผม
เออ
ครับอืมครับกำลังใจนี่พ่อปานว่าเป็นยาบำรุงหัวใจเนาะ
คือ แม่นจ้ะ
เป็นยาวิเศษอุ้ยเพิ่นเห็น
เป็น มิตรภาพทางออนไลน์
อืม
ที่แบบให้กำลังใจเราแบบเหมือนเรามีแรงสู้ต่อไป
อืมครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่โทรมาทักทาย มีผู้หนึ่งแม่อยากเว้าให้ฟัง
ครับ
เพิ่นว่า โอ๊ย ข้อยบ่ได้เป็นลูกค้า บ่ได้สั่งหยัง บ่ได้ซื้อหยังนำเพิ่น ถ้าอยากโทรไปคุยนำเพิ่น เพิ่นสิเว้านำบ่น้อ ว่าซั้น
อืม
โอ๊ย โทรมาโล
<laughs>
ด <chuckles> โทรืมาเว้าพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
อ ม อืม
จ้ะ ยินดี ปลายฟ้ายินดีคุยกับทุกคน
อืม
คุยทุกสาย ดีใจหลายที่พี่น้องโทรมาหาจ้า
อืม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 
จ้ะ คุยกันคุยกัน
ครับบ่รังเกียจเดียดฉันกันเนาะ
ค่ะ บ่ บ่แม่
ครับเฮาคนทุกข์คนยากครับผมเฮาบ่เคยดูถูกดูแคลนผู้ใดครับพี่น้อง
อื ม ค่ะ จ้ะ
ครับถึงสิบ่เป็นลูกค้าถึงบ่เคยซื้อสิ่งซื้อของนำเฮาเฮาก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ครับมาเว้ามาคุยผู้ลางคนก็มาปรับทุกข์ปรับยากนำกัน
ค่ะ จ้ะ
ผู้ลางคนก็โทรมาให้กำลังใจ
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
โอ้ยครับผมพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับผมเฮาก็มีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะ
อัน จ้ะ ค่ะ จ้ะก็
เพื่อความสำเร็จในสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะก็อยากให้พี่น้อง
อา ค่ะ
ทุกทุกคนที่เบิ่งคลิปของเฮา
ค่ะ
มีกำลังใจสู้ต่อไปคือกันอย่าท้ออย่าถอยเด้อครับพี่น้อง
แม่น จ้ะ
การท้อการถอยมันสิเฮ็ดให้เฮาเสียสุขภาพจิตมันสิเฮ็ดให้เฮาล้มเหลว
ค่ะ
มันสิเฮ็ดให้เฮาสิ้นหวังเพราะฉะนั้นตราบใดที่เฮามีลมหายใจ
ค่ะ
ตราบใดที่เฮายังมีกำลังใจ
ค่ะ
ตราบใดที่เฮายังมีกำลังกาย
อืม
เฮาต้องสู้ต่อไปเพื่อน้องเพื่อปากเพื่อท้อง
ค่ะ
ของเฮาบ้างละของลูกของเต้าบ้างละเนาะ
จ้ะอัน
แล้วก็ของสังคมเพื่อสังคมบ้างเนาะ
ค่ะ
หาเถื่อเฮามีหลายครับผมสิ่งใดเฮาพ่อหยิบพ่อยื่นให้กับสังคม
ค่ะ
เฮาก็ทำความดีเนาะ
ค่ะ
ให้อยู่กันอย่างมีความสุข
ค่ะ
ครับผมแค่คิดดีต่อกันก็มีความสุขแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ครับสิ่งใดมันขาดมันเขินสิ่งใดมันอ่าพ่อซอยเหลือได้เฮาก็หยิบยื่นให้กันครับผม
ค่ะ ถึง อ่า บ่มีสิ่งของที่สิหยัง แต่ว่าเราก็ให้ ให้ความรู้ ให้ความรัก ให้ความรู้แก่กัน
อื
จ้ะ แบ่งปัน
ม
แบ่งปันสิ่งดีดีแก่กันจ้ะ
ครับ ให้ความจริงใจเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
ให้ความจริงใจ
ค่ะ
ให้กำลังใจครับ
จ้ะ
เฮาบ่ต้มบ่ตั๋วครับบ่ปิดบ่บังครับพี่น้อง
จ้ะ ก็
สิ่งใดที่เฮามีอ่าความรู้สิ่งใดที่เฮาคิดว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับการประกอบอาชีพเนาะบ่ว่าสิประกอบอาชีพใดครับพี่น้องครับผมเฮาก็ให้ข้อมูลให้ความรู้ให้ประสบการณ์ครับผมให้กับพี่กับน้อง
เออ ค่ะ ค่ะ แม่น อ้อ ค่ะ จ้ะ
ผู้ที่บ่ทันมีประสบการณ์เนาะครับพี่น้องมือใหม่จังเลี้ยงตั๊กแตนจังเสียครับผมครับ
จ้ะ เพราะว่า เออ
มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วเนาะครับอู้เว้าแล้วสิให้ยายปลายฟ้าก็ได้ครับ
ค่ะ <laughs> อั่น
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ
<coughs>
ขอบคุณสิบเทื่อเศร้าเทื่อร้อยเทื่อพันเทื่อมันก็ยังบ่บ่บ่หนำใจเนาะแม่เนาะครับผมเพราะว่าความดีความงามความอ่าอ่าอ่ามีไมตรีจิตต่อกันของพี่ของน้องนี่โอ้ยมันหลายเกินเกินคำบรรยาย
อืม จ้าก็ ค่ะ จ้ะ ค่ะก็
เนาะ
ก็อยากเว้าว่าแบบเราก็ลงคลิปไป เราก็บ่แม่นว่าเราสิตะบี้ตะบันขายแต่ของ
อืม
เรา เราเพื่อ อ่า อยากสอดแทรกความรู้แนะนำ
อืม
บ่แม่นว่าแต่เรื่องตัก เลี้ยง อ่า เรื่องเลี้ยงตั๊กแตน
ครับ
เรื่องอื่น เรื่องอื่น การทำมาหากิน อาชีพอื่นอื่น เราก็เฮ็ดมาหลายอย่าง
อืมครับ
อ่า สังคมนั้น สำ สังคมนี้ เราก็ไปคลุกคลีมาหลาย หลายอย่าง
อืมครับผมครับครับ
ค่ะก็พอที่สิแบ่งปันพี่น้องได้
ครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ค่ะ
มาฝากพี่ฝากน้องนำ
จ้า
ครับครับครับ
ค่ะ นี่ล่ะ อยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าซั้น โอ๊ย ตื่นขึ้นมาก็ขายของ
อืม
หือ มันก็บ่ได้ตะบี้ตะบันปานนั้น
ครับ จริงๆแล้วเราบ่มีเจตนา
ค่ะ ค่ะ
เราบ่ได้ตั้งใจว่าสิขายของให้พี่ให้น้องเพียงอย่างเดียว
ค่ะ จ้า
เนาะ
ค่ะ
คือว่าอยากเฮ็ดให้เบิ่ง
ค่ะ
ครับอยากเฮ็ดให้เบิ่งอยากให้เห็นสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
ว่ามันมีรายได้อีหลี
จ้า
เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดน้อยได้น้อย
ค่ะ
เฮ็ดหลายได้หลายอีหลีครับผมตราบใดที่เรามีรายได้ตราบใดที่เรามีอ่าความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
จ้า
พี่น้องเพิ่นได้เห็นเพิ่นก็สิอยากเฮ็ดนำเราดอก
ค่ะ ให้เพิ่นเอาไปต่อยอดเอาไปต่อยอด
อา ถึงเวลานั้นเพิ่นสิอุดหนุนเราดอก
ค่ะ
แม่นบ่เพิ่นสิอยาก่ได้ของนำเราดอกบ่ยัดเยียดเด้อครับพี่น้องครับผมเพียงแต่ว่าอยากสนับสนุนอยากส่งเสริมเนาะ
แม นจ้ะเออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าให้ท่านมีรายได้ให้ท่านมีอาชีพครับผมพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับผมเนาะ
ค่ะ
ครับจากจากศูนย์เว้าซะง่ายเนาะผู้ลางคนก็เริ่มจากศูนย์
อ้าวนี่พ่อ การเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยบ่แม่นว่าเพิ่นสิต้องมาเลี้ยงอย่างเดียว
อืม
เพิ่นมีพรสวรรค์เพิ่นมีความรู้ไปต่อยอด
ครับ
ไปทอดตั๊กแตนขาย
อื
เอาไปแพ็คใส่ถุงซีลขายได้ทั่วโลกทั่วไทย
ม อ๋อครับ
เอาไปแปรรูปนี่นี่นี่คืออ่าจุดอีกจุดหนึ่งในการประกอบอาชีพ
ครับ อื
มันบ่แม่นว่าต้องมาเลี้ยงพี่น้อง
ม ครับ เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าเอาไปเฮ็ด
ให้กับสินค้าที่เรามี
จ้า
ครับ
นี่แหละ
ผู้ลางคนก็ถนัดในการ
ค่ะ
อ่าการขาย
ค่ะ ค่ะ
ถนัดในการนำเสนอ
จ้า
เอาไปเพิ่มมูลค่า
แม่นจ้ะ
เนาะไปแปรรูปครับผมไปทอดบ้าง
ค่ะ
ไปเฮ็ดนู่นนี่นั่นเนาะ
แม่นนี่
หลายอย่างหลายแนวครับผม
ค่ะ
ผู้ลางคนยำตั๊กแตนพะนะว่าเมนูยำตั๊กแตนครับพี่น้องเป็นตาแซ่บตานัวแท้ล่ะหือ
โอ๊ย
เห็นแล้วปุ้ยแดงใจวายพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดเบิ่งแหน่เด้อครับผม
<laughs> เออ
ลองลองยำตั๊กแตนเบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
กินเบิ่งครับผมคือเป็นตาแซ่บแท้จันดอกเห็นเพิ่นเฮ็ดว่าเนาะ
<chuckles> จ้ะ
โรยถั่วทอดแหม
โอ๊ย
โรยถั่วลิสงทอดแหมโอ้ยเว้ามาก็คิดอยากครับ <laughs> เออ
ค่ะ <laughs> จาก สุดนี่ล่ะสิลอง
ครับ
สิลอง <chuckles>
ครับ ผู้เฮากินเนี่ยเฮาเอ้ยผู้เฮาเลี้ยงเนี่ยเฮาต้องกินเบิ่งซะก่อน
แม่นจ้ะ
เมนูใดคิดว่ามันสิแซ่บสินัวลองเบิ่งซะก่อนเนาะ
ค่ะจ้ะ
เฮาจั่งสิได้ไปเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับผมอาจสิเป็นการจุดประกาย
แม่ น ค่ะแม่นแล้ว
เนาะ ครับผมเป็นการจุดประกายเป็นการชี้ช่องชี้ชี้ทาง
ค่ะ
ให้เพิ่นนำไปต่อยอดว่าเนาะ
อืมจ้ะ จ้ะ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนครับ พี่น้องที่ที่เบิ่งคลิปเฮา
จ้ะ
พี่น้องที่โทรมาหาเฮามาเว้ามาคุยกันครับหลายคนก็ตัดพ้อหลายคนก็ถูกหลอกถูกลวง
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
หลายคนก็หมดกำลังใจ
อา
ครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
จ้ะ สู้เด้อ สู้เด้อพี่น้อง
สๆเด้อครับพี่น้อง
อู้ย่าท้ออย่าถอย
ครับ
ปลายฟ้าก็ โอ้ บ่แม่นว่าอายุน้อยน้อย ก็สู้กันมาจนปานนี้กับพ่อใหญ่ข้าวเม่าแบบ
อืมครับปีนี้ก็
เราบ่ย่อท้อ
ครับ
ขอให้มีแรง มี มีแรง มีกำลังใจ
ครับ
สู้ต่อไปแต่ละมื้อละวันจ้า
สู้ต่อไปเนาะเพื่อปากเพื่อท้องเนาะ
อย่าท้ออย่าท้อ
ครับ
อย่าถอย
ครับ
อา
เฮาเฮ็ดบ่เซาเดี๋ยวมันสิได้ดอกเนาะครับผมบ่ได้น้อยก็ได้หลายเนาะ
ค่ะ แม่น <chuckles> ค่ะ
เฮ็ดบ่เซาว่าแต่อย่าค้าน
จ้ะ อืม
อย่าอ่าอย่าอย่างอมืองอเท้า
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ครับเฮ็ดบ่เซามันบ่ได้ให้มันฮู้ไปแม่นบ่เทวดาบ่ลิตนก็ให้มันฮู้ไปแม่นบ่
แม่นจ้ะ ค่ะ
ครับเฮ็ดแบบว่าโอ้ยตั้งอกตั้งใจทุ่มเททั้งกายทั้งใจครับพี่น้อง
ค่ะ
บ่มื้อใดกับวันหนึ่งเฮาต้องประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะเฮาจังมีแนวคิด
จ้ะ
ครับ มีแนวคิดมีแนวทาง
ค่ะ
ที่ขายไข่ตั๊กแตนให้พี่ให้น้องในราคาแบ่งปัน
ค่ะ
เฮาสงสาร
จ้ะ
เฮาลิตนเฮาอยากให้ผู้ที่มีรายได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้เลี้ยง
แม่น
ครับเฮาก็เลยขายในราคาแบ่งปัน
จ้ะ
ขีดละหกร้อยบาทครับพี่น้อง
แม่น <chuckles>
เนาะ
จ้ะ
ครับมันเป็น
แถมให้พร้อมส่งให้ฟรีพร้อม <chuckles>
ครับผม ครับ ครับ มันเป็นผลพลอยได้
ค่ะ
ครับจากการขายตั๊กแตนจากการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ
จ้ะ
เฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิขายไข่ตั๊กแตนเอาให้รวยเป็นแสนเป็นล้าน
ค่ะ
ครับเฮาตั้งใจเพื่อสิเลี้ยงตั๊กแตนขายตัวของมัน
ค่ะ
ไข่มันก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้
แม่นค่ะ
พ่อแจกก็แจกพ่อแบ่งก็แบ่งพ่อลดก็ลดเนาะพ่อแถมก็แถมให้พี่ให้น้องผู้ที่เพิ่นสนใจอยากนำไปเลี้ยงครับผู้มีทุนหน่อยเด้ผู้ลางคนก็มีทุนหน่อยแม่นบ่ผู้ลางคนก็เป็นตาลิตนครับผมเงินแต่ละบาทเงินแต่ละสลึงครับผมได้มาครับเอาเหงื่อแลกมาผู้ลางคนเนาะครับอาบเหงื่อต่างน้ำพ่อได้เงินมาบาทนี่อยากเลี้ยงตั๊กแตนเอาไปซื้อตั๊กแตนครับพอถือกหลอกถือกล่วงบาทนี่
ค่ะ จ้ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่
แม่
ตามเพจต่างๆขายตั๊กแตนแถมมุ้งพี่น้องเอ้ยครับผมเฮ็ดบาปเฮ็ดเฟ้นครับให้มุ้งแขกนะแม
น อืม
มุ้งนอนนะแมมาหลังนึงกับไข่กับ
โอ๊ย
ไข่ตั๊กแตนสามสี่ฝัก
เออ
ผู้ลางคนก็บ่ได้เลยผู้ลางคนก็ได้ขวดน้ำเปล่า
ค่ะ
ผู้ลางคนก็ได้ขุยบักพร้าวนะปุ้ยนั่นแห่งบาปซ้ำกรรมสัตว์ผู้เฮ็ดมันก็สิเป็นบาปเป็นกรรมอยู่ดอกผมว่ามันสิบ่รุ่งเรืองเหลืองเหลืองมันสิบ่เจริญไปหน้าดอกสักมื้อใดวันหนึ่ง่กรรมต้องตามสนองมันเนาะ
แม น เขาเจ้า
โอ้ยโพดแล้วครับมันมันมาคือเอาเปรียบคนทุกข์คนยากคักแท้มันคือขี้ส่อตอแหลมันคือโกงคักแท้ท่านดอกว่า
เขาเจ้าตั้งใจเนาะ ค่ะ ฉวยโอกาส
เออ
ฉวยโอกาสคัก
เกินไปเนาะ
อาค่ะ
ครับเกินไปพวกนี้บ่มี
จะบอก จะ จะบอกพี่น้องว่า ธุรกิจใด อาชีพใดที่มันบูม ที่มีเป็นกระแสที่คนเฮ็ดหลาย
อืม
ที่นั่นจะมีมิจฉาชีพหลายเด้อพี่น้อง
โอ
ให้ระวังไว้ระวังไว้ค่ะ
้เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องระวังเด้อครับให้ระวังที่สุดพี่น้องเอ้ยเงินค้ำกำแก้ว
ค่ะ ค่ะ
มองใดที่ว่าโอนเงินสะก่อน
ค่ะ
โอนเงินก่อนเดี๋ยวส่งของให้พี่น้องอย่าสนับสนุนพี่น้องอย่าอุดหนุนพี่น้องอย่าซื้อเด้อครับ
ค่ะ
โอนเงินให้มันแล้วมันบ่อยากส่งให้เฮามันก็บ่ส่งบางคนก็ปิดเพจนี้บางคนก็ปิดเบอร์นี้
ค่ะ ค่ะ
นั่นมีเจตนาโกงครับให้ตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าไอ้ที่พวกที่ให้ให้ให้โอนเงินก่อนเนี่ยครับมันมีเจตนาที่จะโกงเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เออมื้อนั้นพ่อสั่งอีหยังน้อสั่งเอ้ยพ่อสั่งหยังว่าแม่มื้อนั้นพ่อว่าสั่งหยังไหมที่เขาอ่าที่เขาบ่ตอบคอมเมนต์พ่อไหม
โอนเงินก่อน อิหยัง <chuckles>
เออ ครับ เขาถาม
อ๋อโอ้ ต้นยาง ต้นยาง <laughs> สิสั่งต้นยาง
เออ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 ครับผมต้นยางต้นละบาทว่างั้นเปียยางต้นละบาทครับผมอ่าผมก็ต้องการห้าร้อยต้นว่าจันครับผมก็แชทไปถามครับ
เออ เออ ค่ะ
มันก็เลยถามมาครับ โอนหรือเก็บปลายทางคะพะนะ
อา
พ่อก็ว่าเก็บปลายทางพ่อบอกว่าเก็บปลายทางมันบ่ตอบแชทเลย
เออ น่ะ
ครับบ่ตอบแชทบ่เว้านำเฮาเลยนั่นแสดงว่ามีเจตนาที่สิโกงเฮา
แม่
ถ้าเฮาโอนเนี่ยมันน่ะมันสิมองว่าเฮาโง่
จ้ะ
ครับเฮาเป็นเหยื่อมันแล้วนะเพราะฉะนั้น
โอ๊ยปิดเพจหนีทันทีถ้าได้เงินเราแล้ว <chuckles>
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นให้ระวังเด้อครับพี่น้องระวังครับผมโอนล่วงหน้าเนี่ยครับสำคัญแท้ๆครับผู้ลางคนน่ะเก็บปลายทางมีบวกเพิ่ม
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เบิบบวกเพิ่มเพิ่มร้อยหนึ่ง
จ้ะ
บวกเพิ่มห้าสิบหกสิบบาท
เออ
นั่นก็เห็นแก่ได้เกินไปนั่นก็ได้ครับบ่มีเจตนาที่สิเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เอาอย่างเดียวแบบนั้นก็ได้บ่เข้าท่าบ่โอเคสำหรับทางเฮานี่พี่น้องเอ้ยครับผมพ่อให้ก็ให้พ่อแถมก็แถมเนาะ
ค่ะ ซอยก็ซอย
ครับครับครับ
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยไข่ตั๊กแตนราคาขีดละหกร้อยบาทสิ้นเดือนครับผมจังว่ากันสิ้นเดือนจังอุดหนุนกันสิ้นเดือนจังจะได้ส่งให้กันอดใจไว้เด้อครับพี่น้องเด้อครับอีกบ่โดนครับผมใกล้สิสิ้นเดือนใกล้สิไข่แล้วเพราะว่าคอกนั่นน่ะติดปีกหลายแล้วครับพี่น้อง
หยิบ
อีกบ่โดน
<chuckles> หยิบมุ้งหยิบกะซัง ปลูกหญ้าไว้ท่า
ครับครับครับ
<chuckles>
แม่ดองทางพูนทางอ่าอุบลอุบลราชธานีแม่ดองลำพูนครับผมแล้วก็โทรมาเว้ามาคุยครับผมอดเอาเด้อแม่ดองเด้อให้ยิบมุ้งยิบกระสั่งไว้ครับผมบ่ดนบ่ดนบ่ดนเดี๋ยวก็สิ้นเดือนเดี๋ยวสิส่งให้ครับผมครับเว้าดีดีโทรมาเว้ามาคุยชีวิตคือกันเพิ่นว่าเป็นนักสู้นักซนถ้าแม่นมวยก็สิได้แชมป์หลายสถาบันอยู่เพิ่นว่า <laughs> สู้ทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างคือกันลำบากลำบนล้มลุกคลุกคลานชีวิตบ่เคยประสบความสำเร็จชีวิตบ่เคยเจอความสมหวัง
เออ <chuckles> ดอก <laughs> เออ เออ <laughs> นี่ล่ะ มิตร มิตรภาพไร้ขอบแดน
อ่าครับผม
พี่น้องได้ยินพี่ พี่คนหนึ่งเพิ่นเว้าสู่ฟัง
ครับ
ปู๊ด ถ้าเราคือคนศีลเสมอกันมันจั่งพ้อกัน
อ
อา มันจั่งได้เป็นมิตรได้สนิทชิดเชื้อกัน
ื ม
เขาเจ้าว่าศีลเสมอ้กัน
โอ สาธุถอนขอให้เป็นจังซั่น
จ้ะ เออ
โอ้ยก็บ่อยากพ้อคนคนหลอกคนลวงคนต้มคนตุ๋นเนาะ
น่ะ ค่ะ เพราะว่าเรา
ให้พ้อแต่คนดีๆคนมีศีลมีธรรมแน่ถอนเนาะ
จ้ะ เออ เราก็มีแต่ความจริงใจ
ครับครับ
ไปเลยความจริงใจเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับซื่อเนาะ
<chuckles>
เฮาคนซื่อสัตย์สุจริตครับผม
บอกยอมรับเลย
อืมซื่อสัตย์สุจริต
จ้า
ครับ
ค้าขายมาก็บ่แม่นน้อยปีเดะพ่อ มันบ่เกือบสิบปีแล้วบ่
เออ <chuckles>
เราขายของออนไลน์มาเนี่ย
ครับ ครับหลายอย่างหลายแนว
พี่น้องเอ๊ย สิบอกว่าขายของออนไลน์เด้อ
อืม เมื่อก่อนขายพันธุ์หญ้า
ค่ะ
โอ้ยครับ
ขายพันธุ์หญ้าขายพันธุ์ข้าวก่ำ
ครับ
ขายพันธุ์ข้าวเหนียวดำ
อืม ครับ
อิหยังที่เป็นออนไลน์เราขายหมดแต่ว่าเราขายด้วยความซื่อสัตย์
อืม ครับ
ให้แบ่งปันแถม
อืม
<chuckles> นี่คือจุด
ครับ
จุดยายปลายฟ้ามักแถมพี่น้อง <chuckles> ให้ให้ข้อยได้แถมแล้วข้อยดีใจหลาย
อ๋อ ครับผม ครับ เออ <laughs> เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่
<chuckles> ได้เท่าใดข้อยบ่ว่าเออ
เออ ทุกอย่างที่ขายเนี่ยมีแถม
โอ๊ยแถมแถม
มีแถมเบิดทุกอย่าง
บ่
ซื้อน้อยก็แถม ซื้อหลายก็แถมว่าเถาะไป
แถม ค่ะ
ครับ เพิ่นนี่เป็นคนมักแถมครับพี่น้อง
มาฮอดเรือนฮอดซานแฮ่งแถมหลาย <laughs>
ครับ เออ บ่อึดแต่แนวสิให้เนาะ ของฝากของต้อนครับ
โอ๊ย จ้า
บ้านเรามันอยู่กลางไร่กลางสวนเด้ครับ
เออ
ผลหมากรากไม้หน่อไม้หน่อมีหน้าฝนก็หลายครับพี่น้อง
มันบ่ ค่ะ
ไปหามาแวะ
อืม
บ่ซื้อบ่ขายกันก็บ่เป็นหยังพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มาเยี่ยมมาชมครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเล่นมายามกันเนาะ
มาเบิ่งจ้ะ
ครับบ่หาแต่ว่ามาซื้อมาอ่าอุดหนุนดอกครับพี่น้องครับผมครับพอเห็นคลิปนี้แล้วโอ้อยากมาเล่นมายามมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่ง
จ้ะ ค่ะ
การเลี้ยงตั๊กแตนเบิ่งนู่นนี่นั่นก็ขอเชิญครับผมยินดีต้อนรับเบิดทุกคน
อืม แวะมากินน้ำกินใน
ครับ เนาะ
กินข้าวกินน้ำนำกันก็จั่งไป
เนาะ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 สิต้มไก่สู่กินพู้นล่ะแหมครับเนาะ
จ้า เออ เดี๋ยวสิทอดตั๊กแตน <laughs>
เออทอดตั๊กแตนสู่กินพร้อม
เอาเอาตัวที่ออกมาจากละลูก
เนาะ
กึบลึบเอา <laughs> เอาไปไป
อืม ครับเอ้าหลุดไปแล้วครับ
เออ
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยมื้อนี้แดดแรงขนาดพี่น้องเอ้ยครับคลิปต่อไปก็จั่งสิมาเว้าสู่ฟังครับผม
แดดแดด อันนี้ มาซ่อมซิปมื้อนี้ก็ซ่อมซิป
ครับ ครับ
<chuckles>
เว้าหลายแม่ใหญ่ปลายฟ้าสิน้ำตาหงหน่วยอีกครับผม
โอ๊ยดีใจนำพี่นำน้องค่ะ
ครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับผม
มือใหม่อ่อนเด้อซุมื้อเด้อ
<laughs> ครับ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 
<laughs>